สวัสดียามแมลงครับ สะพานข้ามแม่น้ำของนะครับ ข้ามไปปากเซเนาะ พอดีสิไปเอาผ้าอยู่ ซักไว้นะครับ อยู่ในตลาด อยู่แถวตลาดดาวเรืองนะครับพี่น้อง ไฟยามกลางคืนนะครับ อยู่สะพานข้ามปากเซนะครับ งามงาม เขาเจ้าติดไฟใหม่นะครับ ไฟมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งพระราชวังเก่านะครับ พระราชวังเก่าของเจ้าบุญอุ้มนะครับ ตั้งแต่สมัยลาวยังปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์นะครับพี่น้อง เป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์จำปาสักนะครับ องค์สุดท้ายเนาะ เจ้าบุญอุ้มนะครับ เพิ่น ตะกี้นะครับ พระราชวังนี่นะครับ พู้นพี่น้อง แนมเห็นไฟหลายๆ พู้น พระราชวังนี่เป็นโรงแรมเก่ามาก่อนนะครับ เป็นโรงแรมชื่อจำปาสักพาเลซนะครับ ก็ปล่อยถิ่มฮ้างมาหลายปีนะครับ 2-3 ปีพู้นเนาะ ตั้งแต่ผมมาปากเซใหม่ๆ นะครับ เพิ่นก็ทันได้เฮ็ดต่อนะครับ ปะถิ่มไปเลยนะครับ ตอนนี้เขารีโนเวทใหม่นะครับ เทิงทั้งนอกทั้งในเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นหยังนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ยามกลางคืนนะครับ ในปากเซ แล้วก็บรรยากาศหน้าพระราชวังเก่าเนาะครับพี่น้อง เขาเจ้าเปิดไฟมันก็งามนะครับ อันนี้เป็นโรงแรม <coughs> จำปาสักแกรนด์โฮเทลนะครับ ข้างล่างนี่ครับ หม่องติดน้ำนี่ก็สิเป็นร้านอาหารยามกลางคืนนะครับ ผู้บ่ได้พักก็สามารถไปสั่งอาหารกินได้นะครับ แต่ว่าเสียเงินเด้อครับ ซื้อ ข้างเทิงก็เป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมระดับแถวหน้าในปากเซเลยนะครับ อันดับต้นๆ เลยแหละ โรงแรมนี้ ยามกลางคืนปากเซก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ผมมาแต่พาถ้าพอเพิ่นไปเยี่ยมยามพระอาจารย์อยู่จำปาสักเนาะ อยู่บ้านหนองผำใหม่นะครับ อยู่ทางแถวดอนตลาดนะครับ เข้าไปตั้งเลิกๆ พุ้นครับ เข้าไปอีกจนเกือบแคมของพุ้นล่ะพี่น้อง อยู่บ้านหนองผำใหม่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปเอาผ้าก่อนครับพี่น้อง สิเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนนะครับ ของปากเซเนาะ อันนี้วงเวียนแรกกะอย่างที่เคยเห็นกันดูๆ เนาะ เป็นวงเวียนปลาโลมานะครับ วงเวียนปลาโลมาอิราวดี เป็นปลาโลมาที่เป็นปลาโลมาน้ำจืดนะครับ ที่อยู่แม่น้ำโขงนะครับ อยู่ทางใต้เนาะ ทางติดฝั่งเขมรพุ้นล่ะครับพี่น้อง ผมสิเลี้ยวมาทางตลาดดาวเฮืองนะครับ ตลาดดาวเฮืองเป็นตลาดปากเซเนาะ อันนี้เป็นเซเว่นที่ 2 นะครับ ของปากเซ อยู่หน้าตลาดดาวเฮือง รถจักหลายอยู่ฝั่งตลาดแลง นี่ฝั่งตลาดแลงอยู่นี่ครับพี่น้อง ย่างเข้าไปนี่นะ สิไปเอาผ้าอยู่ฟากพู้น เลยทางเข้าหอบ่าวคำศรีบ่าวก้อยพู้นครับ ปะถิ่มไว้มาซ่อน เอาไปถิ่มไว้ร้านมาซ่อน ปะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พระราชวังใหม่นะครับ โอ้ย พระราชวังเก่า ว่าเขาเฮ็ดเป็นหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปอ่านเบิ่งป้ายเขา ยามกลางคืนก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ไฟก็บ่ค่อยฮุ่งเด้ อยู่เส้นนี้ก็ได้ ขนาดเส้นกลางเมือง รถตาย <laughs> รถเพนะครับ ผมสิเริ่มต้นจากหม่องนี้นะครับ ผู้ใดสิมานะครับ ก็น่ามาง่ายอยู่ดอกครับ ถ้าอยากเบิ่งเนาะ ยามกลางคืน ผมสิมาวงเวียนนี่นะครับ วงเวียนสิข้ามขัวไปทางบ้านบ่าวบิ๊กเนาะ กับสิข้ามไปทาง กับสิไปทางหนองหินเนาะ วงเวียนนี่เลยพี่น้อง จำไว้ เอ้า ทำไมไม่ไปล่ะ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เจ้าคือบ่ไปวงเวียนก่อนพ่อใหญ่ เอ้า กลายเป็นว่าผู้อยู่ในวงเวียนได้ท่า จริงๆตามหลักแล้วให้คนอยู่ในวงเวียนไปก่อนเนาะ ขับรถกำแพงพระนคร สบายดีปากเซ กิโลเมตรที่ 0อยู่นี่เด้อพี่น้อง หลักกิโลนี่พี่น้อง พู้นทางข้ามไปสะพานหนองหินเนาะพี่น้อง ข้ามไปทางบ้านบ่าวสุข ข้ามไปสวรรค์ก็เส้นนี้แหละครับพี่น้อง เขาเจ้าเปิดไฟมันก็ฮุ่งแจ้งดีเด้ ยามกลางคืน คันบ่เปิดมันก็มืด นี่พี่น้อง วังเก่า งามแฮง ตะกี้ล่าสุดมันเป็นโรงแรมเด้พี่น้อง ก่อนสิมารีโนเวทใหม่เนาะ รู้สึกว่าสิทาสีใหม่พี่น้อง มันสิมีสามหลังต่อกันเลยนะครับ เป็นหลังแฝดต่อกันเนาะ งามแฮงครับ มีน้ำพุนำเด้อหั่นนะ เขาเจ้ากำลังแต่งสวนเนาะ แต่งภายนอก บ่ฮู้ว่าภายในเฮ็ดใหม่เบิดหรือยัง งามแฮงครับ น่าสิเป็นโรงแรมล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเขาเจ้าก่อนเนาะ เขาเจ้ายังทันได้เปิดให้คนเข้าอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ติดป้ายบอกเลยครับว่ามันอิหยังเนาะ แถวนี้ก็สิเป็นมีแต่ฝรั่งเลยครับพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ไกลๆให้เบิ่งนะครับ งามเด้ครับพี่น้อง ตอนก่อนรีโนเวทน่ะ มันปิดไฟมันมืดนะครับ มันบ่มีหยังเนาะ มันเป็นตาย้านนะครับ พอเฮ็ดแล้วมันละงามครับ อยากมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปถามอ้ายเพิ่นเป็นทหารเฝ้าอยู่นี่เนาะ ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นหยังเนาะ เพราะว่าป้ายเขาเจ้าก็ทันได้เขียนบอกนะครับ นี่ครับ ป้าย เขาเจ้าทันได้เขียนบอกเลยเนาะ ว่าสิเฮ็ดเป็นหยัง มีสามหลังต่อกันเนาะเชื่อมกัน รู้จักแต่ว่าเป็นพระราชวังเก่านะพี่น้อง ยามกลางเว็นน่ะมันก็งามอยู่ครับแต่ว่ามันบ่งามส่ำยามกลางคืนเนาะ ยามกลางคืนเขาเจ้าเปิดไฟมันละงามพี่น้อง อยากพาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้แหละ สิไปหา เอาผ้ามาแล้วเนาะว่างั้น สิกลับโรงแรมตัวไปหาอาบน้ำอาบในนอนครับ มื้ออื่นสิพา พ่อกับแม่ไป เที่ยวตาดฟานครับตาดเยือง ไสล่ะอ้ายเราอยู่ไสล่ะ เรายืนอยู่เนี่ย งามแฮงเนาะพี่น้อง เราถามอ้ายแล้วเนาะอ้ายเพิ่นว่า สิ กลับมาเปิดเป็นโรงแรมใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับแต่ว่าทันได้รู้จักชื่อเนาะ ถ้าเขา ขึ้นป้ายนะครับขึ้นป้าย ก่อนจั่งสิรู้ว่าเป็น ชื่อว่าหยังเนาะ เขาเจ้ารีโนเวทใหม่เบิดเลยเด้อพี่น้องทาสีทาหยังใหม่แล้วเนาะ แต่กี้มันสิเป็นสีคล้ายๆสีวัด แถบแดงเหลืองเนาะ แถบแดงทอง เหลือง อันนี้มัน เขาเจ้าเฮ็ดเป็นขาวเหลืองเนาะ มันสะอาดตาขึ้น แต่ว่า อันนี้ป้อมรปภ.เขานี่ก็คือวัด จั่วอิหยังก็คือวัดอยู่ สวนหย่อมหน้าโรงแรมนี่ตกแต่งบ่เป็นหน่อยล่ะครับ กำลังปลูก น้ำพุก็อยู่ทาง ไปพี่น้องเมื่อ ก่อนสิปิดคลิปถ่ายขากลับให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ขากลับข้ามสะพาน <coughs> พี่น้องเลี้ยวขึ้นไปทางภูนะครับ เป็นไฟหงๆน้อยๆนะครับ เป็นพระ ไอ้อยู่เทิงภูสะเหลาเนาะ นั่นครับพี่น้อง หม่องผมพักนี่ก็สิอยู่บ้านคันแยงนะครับ บ้านคันแยงเมืองโพนทองนะครับทางไปเมืองบ้านโพนทองทางไปเมืองโพนทองนะครับเขตเมืองโพนทองนะครับ แต่ว่ามันอยู่ติดปากเซเนาะติด <coughs> ข้ามสะพานมาบ่ไกลครับกับมันบ้านคันแยงล่ะเนาะ กระจกก็หลายๆ เดี๋ยวสิ ถ่ายไปให้หม่องใกล้ๆผมพักนะครับ กันว่า 2 ทุ่มนี่ก็ปิดแล้วเด้ครับไฟนะ จักแม่นหยัง เหลือแต่ไฟดวงเทิงนะครับ ไฟดวงล่างนี่ปิดเบิด เปิดเพราะเป็นพิธีนะครับ เปิดมื้อละ 2-3 ชั่วโมง <coughs> นี่ครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็สิเป็นเขตเมืองโพนทองแล้วเนาะ แต่ว่าตัวเมืองโพนทองน่ะไปอีกประมาณ 10 กว่าหลักนะครับ หรือว่า 10 กว่ากิโลเมตรนะครับ นี่พี่น้อง แถวข้ามสะพานมาปุ๊บนี่ มันสิเป็นหม่องจอดรถ 10 ล้อนะพี่น้อง ข้างหนทางนี่เนาะ จอดรถ 10 ล้อ หม่องจอดรถพ่วงนะครับ เขาเจ้าสิจอดนอนข้างทางนะครับ มันก็คือมีร้าน มีละ ให้แบบแถวนี้ก็คือทำเลทองนะครับ เปิดร้านคาราโอเกะเนาะ แบบหลายแฮงครับพี่น้อง มาโซนนี้ ผู้ใดมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อครับพี่น้อง เกี่ยวคาราโอเกะ สาวคาราโอเกะหลายหลายนำข้างทางนี่ครับ นำร้าน นำซอยน้อยๆ นี่แม่นเบิดครับพี่น้องนะ ไฟมันก็แม่น หม่องหน้าโรงแรมผมแฮงหลายครับ พวกจีนพวกอิหยังมันขับรถพ่วงมันก็พามานอนโรงแรมที่ผมพัก <laughs> นี่ก็ร้านอาหารนะครับ ลงไปนี่ก็ร้านคาราโอเกะ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง ร้านคาราโอเกะ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง อยู่หน้าโรงแรมผมพักนะ ร้านคาราโอเกะ แม่นเบิดเลยเนี่ย เป็นสิบๆ ซาวๆ ร้านนะครับ ทางพุ้นก็แม่นเด้อครับ พุ้น หม่องจอดรถพ่วงฮะ เอาล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาปิดคลิปเนาะ พอดีมาซื้อยาสีฟันกับสบู่ มันเบิดนะครับ อยู่ลาวจนใส่จนสบู่แปรงยาสีฟันเบิดเนาะ ป๊าด หน้าคือดำ ตอนนี้มาซื้ออยู่เซเว่นครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาปิดคลิปนะครับ ด้วยบรรยากาศในเมืองปากเซเนาะ ป๊าด หน้าดำ ข้างหลังผมก็เป็นแกนจำปาสักเนาะพี่น้อง บรรยากาศพระราชวังเก่านะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะเนาะ ยามมื้อเช้าเดี๋ยวถ้าผ่าน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อเช้านะครับ สิเมือ เอ้ย สิไปมาตลาดเนาะ สิมาหาซื้อของฝากไปฝากอีแม่เนาะ เพราะว่ามื้อวันที่ 23 ยามแลง ผมสิข้ามเมืองอุบลนะครับ แล้วก็ข้ามกลับมา พาพ่อกับแม่เราไปเวียงจันทน์นะครับ ไปยามพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากพบกันคลิปหน้าครับ สิลาด้วยบรรยากาศยามแลงนะครับ ของปากเซแหละเนาะ ข้างหลังงามๆครับพี่น้อง เป็นวงเวียนน้ำพุเนาะ วงเวียนน้ำพุอยู่นี่ อยู่หัวผมนี่ครับ แต่ว่าเขาปิดแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ